สวัสดีค่ะ พบกับ Let Me Grace อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปแบบ Random นะคะ เป็น Timeless นะคะ ใครจะเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยว่าคุณบังเอิญเข้ามาเจอคลิปนี้ คลิปนี้ก็คือถือว่าเป็นของคุณนะคะ กับหัวข้อที่ว่า เร็วๆนี้สิ่งดีๆอะไรที่กำลังจะเข้ามาหาคุณค่ะ ในเร็วๆนี้สิ่งดีๆอะไรที่กำลังจะเข้ามาหาคุณค่ะ โอเคค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่า Ace of Pentacles Four of Wands เลิศค่ะ Page of Wands เข้ากับหัวข้อมากๆเลยค่ะ ว้าว King of Wands The Fool ตัวตนของคุณเลิศมาก คุณโดดเด่นในเรื่องของการงาน การเงิน อะไรกันเนี่ย อะไรกันจ้า Queen of Cups เอาซี่ออกมาให้หมดเลยจ้ะ ออกมาให้หมด ขอดีๆให้หมด The Devil Three of Cups The Hangman หยกหยกนะ พูดไปหยกหยก มาแล้ว มาแล้ว โอเคไหมมันขึ้นมา The World ค่ะ โอเค อันนี้คือไพ่ตัวตนของคุณทั้งหมด 10 ใบนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาถาม Angel กันด้วยเลยดีกว่าค่ะ Angel อยากบอกอะไรกับคุณ Angel อยากบอกอะไรกับคุณคะ จะมีสิ่งดีๆอะไรเข้ามาเร็วๆนี้คะ ให้กับคลิป Timeless Within the next few months อะไรก็แล้วแต่ที่คุณหวังไว้นะคะ อีกแค่ไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ ขอให้คุณเชื่อมั่นค่ะ Trust Look for a sign โอเคค่ะ เปิดไพ่เยอะเลยเหมือนกันเนาะ โอเคค่ะ ต่อมาเรามาเจาะจงกันในเรื่องของความรักกันไปเลยค่ะ Whisper of Love นะคะ Back to what you love The Union of Hearts And the last one ค่ะ Choose Love โอเค พลังงานดีอะพลังงานเอาจริงๆตัวตนของคุณเลิศมากเลยค่ะ จริงๆ เหมือนคุณกำลังแบบ รออะไรบางอย่างอยู่นะ ให้ทุกอย่างแบบ จบด้วยดี แต่เราก็คือเกจะบอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรอคุณหวังอยู่อะ มันจะเป็นสายที่ดี มันจะจบด้วยดี ขอให้คุณรอนิดนึงนะคะ ความหวังโอกาสต่างๆ ความสุขความสำเร็จรอคุณอยู่ค่ะ คุณอาจจะรอนิดนึงจาก toxic energy บางอย่างที่ผ่านมาของคุณ ที่คุณรู้สึกว่าคุณยังตัดมันไม่พ้น แต่เดี๋ยวมันจะพ้นแล้วค่ะ อีกนิดนึง โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อันนี้คือไพ่ทั้งหมดที่เปิดมานะคะสำหรับข่าวดีที่จะเข้ามาหาคุณภายในเร็วๆนี้นะคะ สำหรับเกรซเลยนะคะที่เกรซเห็นนะคะ เรื่องหลักๆของคุณที่จะเป็นข่าวดีของคุณในเร็วๆนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของการงานความมั่นคงนั่นเองค่ะรองลงมาก็จะเป็นเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึกความรักนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะ ขอบอกเอาไว้เลยนะคะ ว่าตัวตนของคุณตอนนี้คุณมีความมั่นคงในหน้าที่การงานมากๆ คุณกำลังรอที่จะเก็บเกี่ยวบางอย่าง คุณกำลังทุ่มเท แรงกายแรงใจบางอย่างที่คุณจะทำงานของคุณให้ประสบความสำเร็จ เดี๋ยวเกจะมาเจาะจงในเรื่องของการงานก่อนนะคะ ที่เกี่ยวกับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาคุณ ในเร็วๆนี้ ซึ่งเกก็รู้สึกว่า สิ่งที่คุณทุ่มเทแรงกายแรงใจไปทั้งหมดเนี่ย การงานของคุณที่มีความมั่นคงอยู่แล้วอะ คุณกำลังที่จะเริ่มที่จะผลิดอกออกผลโปรเจกต์ใหม่หรือว่าการทำงานใหม่ๆของคุณนะคะ ให้ออกมาว่าคุณจะทำสิ่งนั้นน่ะได้สำเร็จโอกาสความหวัง ความมั่นคง การที่คุณได้เริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆมานะคะ ที่เป็นโปรเจกต์ใหม่หรือเป็นงานอะไรใหม่ๆเข้ามา มันเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณมากๆเลย แล้วก็สิ่งที่คุณลงแรงลงใจไป ลงกายไปทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะผลิดอกออกผล คุณตัดสินใจถูกต้องแล้ว ความหวังโอกาสความสำเร็จ ตัด wish card เข้ามาโดยที่แบบ คุณแบบไม่ต้องสงสัยเลยว่าสิ่งที่คุณจะทำอยู่คุณจะประสบความสำเร็จไหมนะคะ แต่ด้วยงานนี้มันอาจจะเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะยาก หรือว่าเป็นสิ่งที่มันค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ได้ง่ายได้ไม่ได้ง่ายมาไม่ได้ได้มาง่ายๆนะ มันอาจจะเป็นงานที่หนักสำหรับคุณ หรือคุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลา หรือว่าคนบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเพื่อนร่วมทีมของคุณนะคะ ขอบอกให้รู้เอาไว้เลยนะคะ ว่าขอให้คุณตั้งสติดีๆ ขอให้คุณใช้สติพิจารณา ขอให้คุณเชื่อนะคะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะผ่านพ้นไปด้วยดี ขอให้คุณรอจังหวะดีๆสักพักหนึ่ง อะไรก็ตามนะคะ ที่มันเป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อหน้าที่การงานของคุณหรือสิ่งที่คุณกำลังจะทำอยู่ มันกำลังจะคลี่คลาย ขอให้คุณรอสัญญาณอะไรบางอย่าง เพียงอีกแค่ไม่กี่เดือนนะ ขอให้คุณเชื่อมั่น ตั้งสติดีๆนะคะ สิ่งที่คุณลงแรงลงใจไปทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จค่ะ ขอให้คุณใช้อารมณ์ของคุณ balance อารมณ์ความรู้สึกของคุณ ให้สิ่งนั้นนะคะ มัน คลี่คลายไป คุณจะต้องทำอารมณ์ของคุณให้ดังเป็นสายน้ำ อารมณ์เย็น คุณจะต้องเป็นคนที่เป็นคนที่คิดดี พูดดี ทำดี จิตใจดี ทำให้อารมณ์ของคุณ balance ในความรู้สึกและทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ที่คุณกำลังรออยู่เนี่ย มันจะประสบความสำเร็จ ขอให้คุณมีสติ มีสมาธิให้มาก อย่าเอิกกระเริกไป อย่าหวีด อย่าวีนนะคะ ขอให้คุณรอโอกาส รอจังหวะดีๆค่ะ อะไรก็ตามที่คุณทำอยู่เนี่ย ทำที่ผ่านมาเนี่ยมันดีมากๆแล้ว แล้วต่อไปมันก็จะดียิ่งๆขึ้นไป ความหวังโอกาสความสำเร็จรอคุณอยู่ The Devil เข้ามาเนี่ยมันอาจจะเป็นอุปสรรคบางอย่างที่เข้ามาเพื่อที่จะท้าทายความสามารถของคุณนะคะ แต่ว่า Angel ก็บอกออกมาแล้ว Angel เขาบอกออกมาแล้วว่า ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อเท่านั้นแล้วรอโอกาสที่ดีบางอย่าง รอโอกาสหน่อยนะคะ แล้วสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณแน่ๆแน่นอนค่ะ การเปลี่ยนแปลงบางอย่าง สิ่งอะไรที่ไม่ดี สิ่งอะไรที่เป็นพนักงานที่เป็น toxic แย่ๆ คุณกำลังจะจบมันได้แล้ว และคุณจบมันเพื่อที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นภายในอีกแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นค่ะ แต่สิ่งที่เกดมองเห็นจริงๆนะ มันเป็นเรื่องของหน้าที่การงานว่าการงานของคุณอาจจะหนัก หรือว่าคุณอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวกับทีมที่ยากที่จะดีลด้วยยาก หรือว่าคนในทีมที่มีปัญหา แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ รองลงมาก็คือจะเป็นเรื่องของความรักที่เกดเห็นนะ สำหรับความรักนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามา ซึ่งมันเป็นพลังงานที่ไม่ดี พัวพันอะไรกับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะตัดสิ่งนั้นออกไปได้ อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับมือที่3หรือเป็นความรักที่เหนื่อยยากอะไรก็ตามนะคะ หรือว่าบางคนจบกับความรักความสัมพันธ์บางอย่างมาแล้วรู้สึกเศร้าเสียใจ ขอให้คุณรู้เลยเอาไว้เลยนะคะว่า ขอให้คุณปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่าง ปลดปล่อยอารมณ์ ปลดปล่อยความเครียดของคุณ แล้วขอให้คุณก้าวต่อไปค่ะ สิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่ ความสำเร็จ รักครั้งใหม่ ความสัมพันธ์ที่ดีกำลังรอคุณอยู่ในอนาคตค่ะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะคะ ขอให้คุณแค่เชื่อมั่นเท่านั้นเอง ขอให้คุณรู้เอาไว้เลยว่าสิ่งดีๆกำลังรอคุณอยู่ ขอให้คุณรอจังหวะเท่านั้น อีกไม่กี่เดือนเท่านั้นนะคะ สำหรับความรักของใครที่ toxic ความรักที่ไม่ดี ความรักที่เป็นมือที่3 ความรักที่ไม่ชัดเจน หรือว่าเลิกลา ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลาย ภายในบัดดลค่ะ มันจบแล้วอ่ะ มันจะจบเพื่อเริ่มต้นสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตนะคะ สำหรับในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินคุณก็มีความสุขดีค่ะ คุณมีงานคุณเยอะ เงินคุณก็เยอะตามงานนั้นด้วยแหละค่ะ คุณกำลังที่จะแบบ มีเงินอยู่แล้ว แล้วเหมือนคุณก็กำลังที่จะพยายามที่จะทำเงินของคุณให้งอกเงยขึ้นมาได้อีก ซึ่งเกดคิดว่ามันมาจากหน้าที่การงานของคุณนะคะ ซึ่งคุณจะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ คุณรวยค่ะ คุณมีเงินแน่นอนนะคะ ขอไพ่ขยายนิดนึงค่ะ ให้เกี่ยวกับความโชคดีของคุณ ที่เกี่ยวกับการงานค่ะ ขอเข้ามาขยายให้อีกทีหนึ่งเลยค่ะ The High Priestess Six of Swords Ten of Cups The Wish Card เข้ามาถึง2ใบอะเอาจริงๆอะความหวังความสำเร็จโอกาสรอคุณอยู่ค่ะ อะไรที่เป็น Toxic Energy บางอย่างคุณจะตัดมัน คุณจะเดินหน้าออกมาได้ค่ะ คุณอาจจะรู้สึกเครียดนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณจะต้องทำมัน แต่สุดท้ายแล้วคุณจะ move on เพื่อความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ความสำเร็จที่ถาวรของคุณค่ะ ขอให้คุณรอเลยนะคะ สิ่งนี้รอคุณอยู่อะไรก็ตามที่ไม่ดี ตัดออกไปค่ะ สิ่งที่ไม่ดีก็คือสิ่งที่มันจะจบ การที่มันจะจบบางอย่างขึ้นมา เพื่อที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นสำหรับใครก็ตามที่ตอนนี้รู้สึกท้อแท้ผิดหวังใจที่เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานคุณเหนื่อยคุณท้อ หรือคุณที่จะต้องพยายามที่จะต้องเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ กับงานที่คุณไม่ถนัด ขอให้คุณรู้เอาไว้เลยนะคะว่า The Wish Card รอคุณอยู่ ความหวังความสำเร็จโอกาสรอคุณอยู่ค่ะ ขอให้คุณเชื่อมั่นใน intuition ของตัวเอง ขอให้คุณ trust ขอให้คุณรอสักนิด ขอให้คุณเชื่อในจิตสัมผัสของตัวเอง ความคิดของตัวเองว่าคุณทำได้ แล้วคุณจะผ่านพ้นกับสิ่งนั้นไปได้ค่ะ ต่อมาขอขยายให้เรื่องเกี่ยวกับความรักนิดนึงนะคะ ว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างคะ ไฮไลท์ความรักของคุณจะเป็นยังไงคะ The Empress ค่ะ Seven of Pentacles Five of Swords สุดท้ายแล้วนะคะ ความรักอะไรที่เป็น Toxic Energy ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ คุณจะก้าวผ่านมันไปได้ ขอให้คุณมีสติเท่านั้นเอง คุณจะเป็น The Winner นะคะ อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีสุดท้ายแล้วคุณก็ยืนหนึ่ง คุณเป็นผู้หญิงที่มีความสุข abundance ในเรื่องของความสุข รวมไปถึงในเรื่องของความรักด้วย The Empress เข้ามาคุณไม่ต้องกลัวอะไรแล้วค่ะ The Empress เข้ามา Queen of Cups เข้ามา มันมาคู่กันเลยอะมันคือผู้หญิงที่มีความสุข อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ดีขอให้คุณรอนิดนึง รอที่จะเก็บเกี่ยวมัน รอจังหวะดีๆ รอโอกาสดีๆ ที่จะเข้ามาหาคุณ เมื่อสิ่งนั้นเข้ามาแล้วขอให้คุณไขว่คว้าโอกาส เข้ามานะคะ อะไรก็ตามที่เป็นความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่ไม่ดี สุดท้ายแล้ว ถามว่าเขาจะกลับมาไหม เขาจะกลับมาค่ะ ความสัมพันธ์อะไรที่คุณเลิกลาไปแล้ว ความสัมพันธ์อะไรที่ทะเลาะ เขาจะกลับมาค่ะ ขอให้คุณรอนิดนึง ใช้เวลานิดนึง ใช้สติของคุณ ใช้อารมณ์ของคุณให้มีความสิ ให้ใช้อารมณ์ของคุณให้มีความสงบ ให้มีความ balance ให้มีความ abundance เมื่อคุณมี positive energy เข้ามาทุกสิ่งทุกอย่างก็กำลังจะเข้ามาหาคุณ ขอให้คุณรู้เอาไว้เลยนะคะ ว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรที่มีปัญหาอยู่ อีกไม่กี่เดือนเข้ามา อีกไม่กี่เดือนแล้ว ไม่ใช่อีกเดือน อีกไม่กี่เดือนเข้ามา อีกไม่กี่เดือนแล้วค่ะ ขอให้คุณเชื่อนะคะ ขอให้คุณ trust ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ อย่างที่ Whisper of Love บอกเอาไว้นะคะว่า back to what you love ขอให้คุณกลับมาค่ะ กลับมารักตัวเอง กลับมาคิดทบทวนดูให้ดีๆ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะใช้สติ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องคิดทบทวนอยู่กับตัวเอง ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการ แล้วสิ่งนั้นคุณจะได้มันค่ะ The Union of Heart a love connection defies explanation นั่นไงคะ The Union of Heart เข้ามาแล้วคือ ไม่ว่าอะไรก็ตามอ่ะ มันจะรวมมาเป็นหนึ่งเดียวอ่ะ ความรักของคุณอ่ะ ขอให้คุณอ่ะ มีรักแท้ ขอให้คุณรู้สึกว่าคุณจะได้ในสิ่งนั้นมา คุณก็จะได้นะคะสำหรับคนที่รอคอยความรักอยู่สำหรับใครที่ความรักที่เป็น toxic อยู่ ขอให้คุณรอ ความรักดีๆมันกำลังที่จะกลับมาหาคุณ หรือไม่งั้นมันจบเพื่อเริ่มต้นสิ่งดีๆ ที่มันกำลังจะเข้ามาในอนาคตค่ะ จบเพื่อเริ่มต้นใหม่อะไรก็ตามที่มันแย่อะไรก็ตามที่มันไม่ดี มันจบเพื่อเริ่มต้นสิ่งดีๆ คุณเลือกได้ Choose love. You always have a choice. Make your with love. นั่นไงคะ ถ้ามันแย่มันไม่ดี คุณก็จบมัน จบเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาหาคุณในอนาคต อะไรที่เป็น the devil เข้ามา มันไม่ใช่สิ่งที่คุณจะออกมาไม่ได้ เดี๋ยวเกดจะให้ดู ผู้หญิงกับผู้ชายสองคนนี้ไม่ได้มีใครพันธนาการอะไรเขาไว้เลยนะคะ เขาพันธนาการตัวเองเอาไว้ทั้งนั้น เพียงแค่คุณปลดโซ่ตัวนั้นออกมา ขอให้คุณเลือกในสิ่งที่มันดี choose love ขอให้คุณกลับไปคิดใช้สติ กลับไปดูซิอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการ ความรักอะไรกันแน่ที่คุณต้องการ คุณต้องการรักแบบนี้จริงๆหรอ รักที่มันเป็น toxic รักที่มันเหนื่อย รักที่มันแย่ ถ้าคุณไม่ได้ต้องการ คุณ move on ออกมาเลยค่ะ มันถึงเวลาที่คุณจะต้องจบเพื่อเริ่มต้นใหม่แล้วสำหรับใครบางคนที่รู้สึกว่ามัน on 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 off off เหลือเกินเกี่ยวกับความสัมพันธ์ คุณสามารถจบออกมาได้นะคะ เพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่สิ่งที่ดีขึ้น เอขอสรุปเลยนะคะ ว่าสิ่งดีๆอะไรที่จะเข้ามาหาคุณในเร็วๆนี้ สิ่งแรกเลยนะคะ ก็ในเรื่องของการงาน สิ่งที่สองเลยก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ การเงินก็คือดีอยู่แล้ว เพราะว่าการงานของคุณดี มีอยู่นิดเดียวติดอยู่นิดเดียวก็คือ อะไรก็ตามที่มันเป็น toxic อะไรก็ตามที่มันไม่ดี ที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน ขอให้คุณสู้ต่อไป ขอให้คุณรู้เอาไว้เลยว่า The Wish Card รอคุณอยู่ ความสุขความสำเร็จ The Wish Card เข้ามาถึง2ใบอะไพ่อันนี้ก็แบบไม่แพ้กันนะ ขอให้คุณรู้เอาไว้เลยนะ ว่าเลิกท้อแท้ใจได้แล้ว เกี่ยวกับความสัมพันธ์ก็ด้วยเหมือนกันค่ะ ความสัมพันธ์สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณ คุณได้ The Empress อะอะไรก็ตามอะที่มันแย่ อะไรก็ตามที่มันไม่ดี ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลาย ถ้าถามว่าอยากจะจบแล้วจบได้ไหม คุณจะจบได้ด้วยดี ถ้าถามว่าความสัมพันธ์ดีอยู่แล้ว ดียิ่งขึ้นไปไหม ดียิ่งยิ่งขึ้นไป มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงมั่นหมายแต่งงาน ใครที่ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันอยู่ ขอแค่ให้คุณรอจังหวะ รอโอกาส ใช้สติ ใช้สมาธิของคุณคิดให้ดี รอว่าเมื่อไหร่วันนั้นจะมาถึงคุณนะคะ แล้วคุณจะเป็น the winner ซึ่งมันอีกไม่นาน within the next few months ค่ะ แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ โอเคค่ะ ขอให้คุณโชคดีนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็น Random นะ สิ่งดีๆอะไรที่จะเข้ามาหาคุณ คุณจะเข้ามาดูเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าคุณเข้ามาดูตอนไหนก็คือถือว่ามัน effective ตอนนั้น ไม่ได้มีกำหนดระยะเวลานะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ